สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้ก็มาลงเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็คือมาลงเซิร์ฟเลือดนะรอบนี้ ก็คือเมื่อ part ที่แล้วเราก็ไปลงเซิร์ฟมาตรฐานนะครับ คือก่อนอัปเดตคือแบบโดน raid นะครับ เรียบร้อยเลย จบเลยบ้านพังนะครับ ไป วันนี้ก็มาลงกับน้องตีแล้วก็น้องปูเป้นะครับ ก็คือ on ช่วง บ่ายๆพร้อมกันเลย ไปเดี๋ยวไปหาฟาร์มแล้วก็อาจจะไปหาสร้างบ้านนะครับ คือ part นี้ผมก็ตั้งใจว่าจะไปสร้างบ้านแถวๆท่าเรือนะ แต่ก็อาจจะสร้างใกล้ๆแบบว่า ใกล้ๆท่าเรือครับ อยู่โซนด้านล่าง ไปเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีคนมาสร้างหรือยังนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะหาฟาร์มไปเรื่อยนะครับ เหมือนตอนนี้ก็เหมือนว่าเขาเริ่มมีคนใช้ปืนแล้วนะ อันนี้เซิร์ฟก็เปิดมาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ เหมือนว่ามีคนใช้ปืนกันแล้วอ่ะ ของค่อนข้างจะไวเลยนะครับ เซิร์ฟเลือดเนี่ย ไปเดี๋ยวไปหาสร้างบ้านดีกว่า เหมือนเขาเริ่มยิงกันแล้วนะ เหมือนมีคนนะครับ คนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหวิ่งใส่เลยอ่ะ โอ้โหโดนไปทีนึง มาคุณโจนะ โดนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค น่าจะเข้าหัวนะครับ โดนไป100เลยเมื่อกี้เนี่ย ไป มีชุดหนังใส่ละ โดนแรงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย ครับ ตอนนี้ก็เข้ามากันแล้วนะครับ น้องปูเป้กับน้องตี เดี๋ยวจะไปหาที่สร้างบ้านซะหน่อยครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวจะฟาร์มพวกหินอะไรไปด้วยนะครับ พอไปถึงเราก็อาจจะขึ้นบ้านแล้วก็อัพหินให้ไวเลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเลือดนี้ค่อนข้างจะเดือดหน่อยนะครับ ไปหาที่สร้างบ้านก่อน ครับดูเหมือนน้องตีกับน้องปูเป้เขาจะอยู่โซนหิมะเลยอ่ะ โอ้โห ค่อนข้างจะไกลเลยนะครับ ผมอาจจะต้องรีบไปสร้างบ้านแล้วก็วางเตียงให้น้องก่อนนะครับ ไม่งั้นนี่คือแบบวิ่งกันไกลมากเลยครับ ถ้าฟาร์มมาด้วยอ่ะ โอเค อันนี้ผมก็วิ่งมาถึงท่าเรือแล้วนะครับ เหมือนข้างหน้าจะมีคนนะ ผมว่ารีบวางแปลนบ้านดีกว่า โอเค วางพอดีเลย เอาแบบเล็กๆพอนะครับ อันนี้เราก็สร้างแบบว่าใช้แปลนไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกกำแพงพวกผนัง2ชั้นอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโดนแบนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ พวกสิ่งที่แบบว่ากำแพง2ชั้น ประตู2ชั้น ผนัง2ชั้นเนี่ยมันจะผิดกฎหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนๆทราบข้อนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะได้ไม่ทำนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันพวกกฎเกณฑ์อะไรพวกเนี้ย โอเค เดี๋ยวรีบไปวางเตียงดีกว่าครับ ผมก็ลืมฟาร์มต้นไม้มานะ ฟาร์มแต่พวกแร่มานะครับเมื่อกี้นี้ ไปเดี๋ยวเอาบิววางต่ำดีกว่า เดี๋ยวหลังนี้ผมจะเอาบิวไว้ด้านล่างนะครับกะว่าจะทำแบบไม่มีประตูนะจะเอาเป็นลูกกรงแทนนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลูกกรงจะได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวทำไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผนังพื้นโอเค วางได้ไหมเนี่ย วางได้ช่องเดียวนะตรงนี้ โอเคเอานี้แล้วกัน แต่ถ้าเราติดตรงนี้เราน่าจะเข้ามาไม่ได้นะ ก็อาจจะใช้ลูกกรงติดเอานะครับก็คือน่าจะกดบิวได้อยู่ โอเคเดี๋ยววางวิวตรงนี้เลย โอเคตอนนี้น้องปูเป้ก็มาแล้วนะนี่ครับมันจะขึ้นไม่ได้ ปล่อยมาอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราใช้ลูกกรงเอานะฮะ โอเคเดี๋ยวขอจัดบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมกะว่าจะไปหาฟาร์มถังสักหน่อยนะครับเดี๋ยวให้น้องปูเป้เป็นคนทำบ้านนะครับ ก็คือให้แม่บ้านเป็นคนจัดบ้านแล้วกันนะครับก็คือผมก็วางโครงอันแรกไว้นะครับก็คือเดี๋ยวให้น้องต่อเติมเอานะฮะเดี๋ยวเราก็แล้วแต่น้องเลยว่าน้องจะทำแบบไหนนะ โอเคเดี๋ยวไปหาฟาร์มถังหาของเข้าบ้านแล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะได้พวกแปลนกล่องพวกชั้นพวกอะไรนะครับจะได้ไม่ต้องใช้กล่องเหล็กนะครับ ไปฟาร์มถังไปเรื่อย ครับเซิร์ฟเลือดก็จะไว้นั่นแหละครับเวลาฟาร์มแร่ฟาร์มอะไรมันก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคูณเท่าไหร่อ่ะก็คือจริงๆแล้วผมก็อยากลงเซิร์ฟมาตรฐานแหละครับแต่ว่าไอ้เซิร์ฟที่เราอยากลงเนี่ยมันไม่มี map นี้นะครับก็คือ map หนึ่งเนี่ย map ฐานหนึ่งเนี่ย มันไม่มีนะครับมันมีแต่ดินแดนรุ่งอรุณนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวลงเซิร์ฟเลือดดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะฟาร์มแร่ง่ายนะแต่บอกเลยว่าเซิร์ฟเลือดนี่คือแบบพรไม่ตึงนี่แบบเล่นยากมากเลยนะครับ ส่วนมากแล้วเขาก็จะเป็นพวกพรเยอะๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อัพพรนะครับก็อาจจะเล่นสนุกสนุกเอาแล้วกันนะครับตอนนี้หลังจากที่ผมฟาร์มถังมาผมก็ไปฟาร์มแร่มานะครับตอนนี้แร่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเตานะเดี๋ยวผมกะว่าจะ craft เตาสักหน่อยโอเคเดี๋ยววางเตาเลยนะครับ ครับก็คือตอนนี้เรามาอยู่ตรงท่าเรือใช่ปะบอกเลยว่าโคตรเดือดเลยนะครับตรงหน้าบ้านเราเนี่ยไอ้ตรงท่าเรือมันมีบ้านใหญ่แล้วนะครับก็คือออกไปนี่คือลำบากมากกว่าจะเข้ามาได้นะครับต้องหลบหลบเลยนะครับคือแบบมันแอบยิงอยู่ด้านบนอย่างเดียวเลย ผมก็เลยว่ามาฟาร์มจากด้านหลังบ้านเรานะครับก็คือฟาร์มตรงริมน้ำเนี่ยริมทะเลนี่ครับ ฟาร์มแรกก็พอมีอยู่นะมันก็ไม่เยอะมากนะครับก็คือออกไปคือแบบอันตรายนะครับ เราก็ยังไม่มีปืนด้วยเห็นน้องตีนี่ตายตายเกิดเกิดบ่อยมากเลย คือแบบลองออกไปฟาร์มพวกถังพวกอะไรครับโดนฆ่าตลอดเลยนะครับ ยังเดือดเลยนะครับน้องก็บ่นอยู่ว่าพวกพรสวรรค์โอ้โหวิ่งเร็ววิ่งแซงกันเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวผมเอาไปฟาร์มต่อนะครับตอนนี้ก็อยากจะอัพบ้านให้แบบให้เป็นหินทั้งหลังนะฮะ ครับตอนนี้น้องเฟิร์สก็มาแล้วนะครับก็คือน้องเฟิร์สน่าจะว่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น้องก็มาจะมาเล่นด้วยนะครับแต่ก็ตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่มีปืนเลยนะ เรียนอะไร น้องบอกว่าลงเล่นขำๆทำไมบ้านใหญ่จัง คือน้องปูเป้เขาสร้างบ้านแบบอลังการมากเลยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวอาจจะออกไปหาปืนสักหน่อยนะครับก็คือที่บ้านเรายังไม่มีปืนอาจจะต้องคิดว่าผมกะว่าจะวิ่งไปหาซื้อปืนเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าเราฟาร์มค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับออกไปฟาร์มเพื่อโดนดักฆ่าอย่างเดียวเลยเดี๋ยวต้องไปหาปืนมาให้ตัวแบกเราเอาปืนไปต่อยอดนะครับเดี๋ยวเรารอจะได้มีปืนใช้กันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ฆ่าบอทได้ปืนลูกซองมา2กระบอกเลยนะครับ เอา ปืนลั่น ไปผมก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อแปลนปืนแล้วก็ไป craft เอานะครับ ตอนนี้ก็คือแบบว่ามีคนมาขายแปลนปืนแล้วนะปืนกลเบานะครับ ไปเดี๋ยวดูซิว่า จะมีคนมาดักหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือจริงๆว่าผมก็อยากซื้อปืนนะแต่ว่ากลัวว่าจะเอาปืนกลับไปไม่ถึงบ้านนะเพราะว่าผมก็กะว่าจะไม่เปิดเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะไปซื้อแปลนเลยตัวขาว เรียนไปเลยโอเคถ้าเราตายก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยไป craft ปืนเอานะครับ ไปวิ่งกลับบ้านก่อนเพราะว่าเสียดายปืนลูกซองนะครับได้ปืนลูกซองจากบอทมา2กระบอกเลยเผื่อว่าจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ โอ้ยวิ่งโคตรไกลเลยนะครับอันนี้เขาก็มาตั้งขายแถวๆ trade zone นะ ครับตอนนี้ก็มาหาวิ่งฟาร์มนะครับไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ให้น้องเฟิร์สถือปืนแล้วนะครับเพราะว่ามีปืนอยู่กระบอกเดียวนะ โอ้ยมีคนยิงกันนะ อยู่ข้างหน้านะผมก็ไปเอาปืนฉมวกมา <laughs> อย่าให้น้องถือปืนกลเอานะครับ น่าจะตัวเปล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้โดนด้วยไง ปืนฉมวกผม โอ้มีแต่ขวดน้ำ ตัวเปล่า ไปหายิงต่อนะครับ ครับนานๆทีน้องเฟิร์สก็จะมีเวลาแอบลูกมาเล่นนะ นานๆเลยอ่ะบางทีก็หายไปแบบมาแล้วก็หายไปแบบเป็นหลายวันเลยนะครับ <laughs> น้องๆเขาพวกน้องเคเขาก็บ่นคิดถึงกันอยู่นะครับต้องรอตัวตึงแบบมาแบกหน่อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งตามน้องเฟิร์สไปนะไม่รู้ว่าน้องเฟิร์สจะพาไปทัวร์ตรงไหนบ้างนะครับไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย โอ้น้องเฟิร์สยิงล้มนะโอ้ชุบด้วย เรียบร้อยล้มไปทีนึงนะฮะ เฮ้ยเหมือนจะมีคนอีกโอ้เรียบร้อยเลย กำเลยน้องเฟิร์สตายแล้ว <laughs> เยอะจัดไอ้คนที่ตายคนแรกเขาจะใช้ Uzi นะครับเกือบแล้วเกือบได้ปืนหนักแล้วนะครับเกือบรวยแล้วมีคนซ้อนด้วยนะน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เฮ้ยเหมือนชื่อคุณนะ <laughs> เหมือนชื่อคุณนะครับเหมือนจะคุณหนุ่มหรือเปล่าเมื่อวานยังเห็นคุณหนุ่มเล่นเซิร์ฟมาตรฐานอยู่เลยครับวันนี้มาลงจัดอันดับแล้ว เมื่อวานก็เล่นเซิร์ฟมาตรฐานอยู่เซิร์ฟเดียวกันอยู่นะ วันนี้มาเจอที่เซิร์ฟจัดอันดับอีกแล้ว เหมือนคุณหนุ่มเขาเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าลงเซิร์ฟแบบว่าลงเซิร์ฟต้นเกมนะครับแล้วเขาบอกว่า ชอบลงไปยิงต้นเกมนะครับ คือแบบว่าอยู่ได้ไม่นานอะไรประมาณเนี้ยเหมือนว่าอยู่ได้น่าจะลงวันหนึ่งแล้วก็ย้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อวานเจออยู่เซิร์ฟมาตรฐานนะครับวันนี้ก็มาเจออยู่เซิร์ฟเลือดเหมือนกันเลย ครับอันนี้ก็น้องปูเป้เขาก็สร้างบ้านไว้นะครับไม่รู้ว่าทำเป็นกับดักหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะดักใครจะดักตัวเองหรือดักเพื่อนกันเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงเท้านะผมก็เลยลองขึ้นมาดูนะครับไม่รู้ว่าไปไหนกันแล้วนะฮะ ครับไม่รู้ว่าใครไปฟาร์มสปริงมานะครับเดี๋ยวครับปืนไว้หลายๆกระบอกเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวหาเหล็กนะครับน่าจะได้อีกกระบอกหนึ่ง อันนี้ก็วางเตาไว้แล้วนะ3เตานะครับที่บ้าน โอเคครับตอนนี้บ้านก็เริ่มเติบโตแล้วครับวางเตาเลี้ยงแถวเลย ดูแอบผมไปนอนกันหมดแล้วนะดูดีออฟไลน์กันหมดเลยอ่ะปล่อยผมเหลือคนเดียวเองนะฮะ อันนี้ผมก็ทำบ้านอยู่นะครับก็คือพยายามจัดของให้เป็นระเบียบอยู่นะชั้นบนก็จะเป็นพวกกล่องอาวุธปืนนะครับแล้วก็พวกระเบิดนะ อันนี้ก็วางเตาไว้เลยดูดี มันนอนกันหมดเลยน้องเคก็มานะแล้วก็หายไปนะยังไม่ช่วยเลยยังไม่ช่วยผมฟาร์มเลยบอกว่าจะช่วยฟาร์มนะ มาแป๊บหนึ่งแล้วก็ออฟไลน์ไปเลยนะไม่รู้ไปไหนนะครับ แต่เดี๋ยวผมกะว่าจะไปออกไปหาฟาร์มสักหน่อยนะครับก็คือจะรีบเอามาเผานะครับจะได้อัพบ้านกันนะครับก็คือต้องการหินด้วยจริงๆตอนนี้หินก็ยังอัพได้ไม่ได้ทั้งหลังนะฮะครับตอนนี้น้องตีก็ชวนมาเปิดห้องบัตรนะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีของหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นห้องบัตรเขียวนะครับที่โซนท่าเรือ เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้น้องตีก็กำลังไปเสียบฟิวละ ยังไม่มีหน้ากากนะครับอันนี้บ้านเราอยู่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไรน่าจะพอจะวิ่งกลับบ้านได้อยู่นะฮะ โอ้มีของอยู่นะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้พวกปืนหรือเปล่า นี่ก่อน อย่า โอ้ได้ body ปืนด้วยนะ มา โอ้โห ได้กล่องกระดูกอย่างเกลือเลยนะครับกล่องอาวุธ กล่องเขียว ไป กลับดีกว่า ติดพิษนะครับไม่มีหน้ากากด้วย ครับเหมือนหน้าบ้านเราก็ตรงท่าเรือเนี่ยก็จะมีคนไล่ยิงกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราออกมาดูซิว่า จะไปแจมกับเขาได้หรือเปล่านะตอนนี้น้องตีก็ล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เอาปืนออกมาด้วยปืนก็ยังไม่มี scope นะครับไม่รู้ว่าจะยิงใครโดนหรือเปล่าเนี่ย scope ยังไม่ได้เลยนะครับอาจจะต้องไปหาปืนแล้วก็เอา scope มาเรียนนะครับ อุ้ยดูดิดูเขายิงกันเป็นเส้นเลย มา บูกระจายนะครับรอบนี้ไม่สนใจนะครับเราลงเล่นชิวๆ ขอยิงคนหน่อยแล้วกันนะครับมา เห็นเราไหมเนี่ย โอ้โดนอยู่นะ เขาน่าจะเจ็บอยู่นะครับโอ้โห ยิงกันหลายทางมาก ไปน้องตีน่าจะชาร์จข้างหลังนะ โอ้ย ยิงโดนไหมน้องตีตีก็ถือลูกซองอยู่นะโอ้โหเรียบร้อยปืนก็ยังไม่มี scope นะครับจบเลย ครับตอนนี้น้องฟ้าก็มานะครับก็คือลงเซิร์ฟมาแล้วแล้วน้องฟ้าบอกว่าดิฟเข้าบ้านคนได้นะครับแต่ก็ยังออกไม่ได้นะอันนี้ผมก็คราฟระเบิดมานะครับมาช่วยน้องออกนะครับโอเค เหมือนว่าน้องโดนขังอยู่ด้วยนะ โอ้ศพเพียบเลย โคตรเอา
Follow me.
โอเค เบิร์นบิวเลย เอาน้องเกมโอ้โหเรียบร้อย มีอะไรบ้างเนี่ยน้องเกมโดนระเบิดตาย ดูดิดูน้องฟ้าฆ่ากันอยู่ในเนี้ย <laughs> ศพกองเพียบเลยนะครับไปกลับบ้านดีกว่า ครับอันนี้น้องเคก็ตามมาช่วยอีกคนนึงนะ อันนี้ผมก็เอาปืนให้น้องฟ้าถือนะครับน้องฟ้าก็ค่อนข้างจะยิงคมกว่านะครับ <laughs> ยิงไม่โดนนะกะว่าจะยิงน้องเคสักหน่อยหน้าไม้ก็ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับถ้าโดนหัวเข้าไปเต็มๆก็น่าจะเป็นร้อยอยู่นะฮะไปกลับบ้านกันดีกว่า
Follow me.
ดูแล้วมายืนส่งของกันตรงนี้ได้เหรอ <laughs> หน้าไม้ผมไม่มีลูกแล้วมีอยู่ลูกเดียวไม่น่ายิงเล่นเลย เฮ้ยมีคนมาโอ้โหไม่มีลูก จบเลย คนมาหลายตัวอยู่นะกำน้องร่วงโอ้ โอเคสู้มัน เรียบร้อย โอ้โหเละเลย ครับตอนนี้พวกผมก็ไม่มีกล่องอะนะโอ้บอกเลยว่าโดนอย่างแรงเลยนะครับเพราะว่ามีแต่ปืนนะครับไม่มีเซตเลยส่วนมากก็จะเป็นชุดหนังกันนะฮะ <laughs> จบแล้วปืนร่วงเลย มาไม่เป็นไรนะครับใหม่7กระบอกเลย <laughs> ให้เอาไว้น้องให้น้องๆเอาไว้ใช้เล่นกันนะครับ จัดไป7กระบอกเดี๋ยวผมกะว่าจะออกไปหาฟาร์มสักหน่อยนะครับ ครับเมื่อกี้ผมกับน้องๆก็มายิงกันอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะครับก็คือลืมอัดคลิปนะครับจบเลย เนี่ยดูดิดูเจ้าของบ้านเหมือนเจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างในนะ เขาวิ่งไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมดิฟเข้าบ้านเขาสักหน่อย โอ้โหประตูหลายชั้นโคตร จบแล้ว ไม่ยอมปิดประตูให้ผมปิดให้ <laughs> มา คือตะกี้ก็มายิงกันอยู่หน้าบ้านเขานะครับอันนี้ผมก็แอบดิฟเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอเขาเปิดประตูอีกรอบนึงนะ น่าจะเกิดแล้ว ไปไปไป <laughs> โอ้ยปืนลูกซอง เอา จบแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เหมือนเขาจะร่วงอีกแล้วนะ <laughs> มาเกิดเตียงไหน ยังไงยังไงยังไง <laughs> มาเกิดตรงนี้ด้วย เห็นผมไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็มีแอร์ตกนะครับ ก็คือน้องๆก็เข้าไปเล่นกันแล้วเฮ้ย เหมือนมีรถมาเลย โอ้ขับรถเข้าไปแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเติมช่วยน้องก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยิงกันสนั่นหวั่นไหว เฮ้ย โอ้โหไม่โดนไงเลย น่าจะหมดแล้วนะฮะ แล้วคือไม่มีหน้ากากเลยนะ โอเค เอาลูกปืนให้น้องก่อน เอาไหมเนี่ย แต่ละคนคือแบบไม่มีหน้ากากเลย <laughs> เข้ามาแบบติดสารพิษไปเลยนะครับ โอ้ดูดีมีรถด้วย ครับ ตอนนี้น้องเกมก็เก็บแอร์ไปแล้วนะ ได้ปืนฟาร์มัสมานะ โอ้ มี body ด้วย ไม่ได้เก็บ body ไปครับ รีบไปดีกว่า ติดพิษอย่างแรงเลยนะครับ นี่ก็ได้ body AK มาด้วยนะ โอเคครับ เหมือนว่ามีคนยิงกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวออกมาดูสักหน่อยนะครับ เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหดเกิน กระโดดยิงเหย่งๆเลย <laughs> เรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวออกไปตัวเปล่าเลยนะ เพราะว่าออกไปถ้าเอาปืนออกไปคือแบบน่าจะเอาปืนไปเสียเปล่าๆนะฮะไปเดี๋ยวออกไปวิ่งเล่นแล้วกันนะครับ ไปดูเขายิงกันนะฮะ เรียบร้อยมายิงมาจากทางไหนเนี่ย โอ้ไม่รู้ว่าตีนี้มาจากไหนนะครับ รู้สึกว่าจะยิงคมมากเลยอ่ะ โอ้ดูดิ เรียบร้อย โอ้ เห็นแต่ปืน <laughs> เกมมันบั๊กหรือว่าอะไรเนี่ย ปืนลอยได้นะ สองกระบอกเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะเรียนปืนฟาร์มัสแล้วก็ค้าปืนฟาร์มัสไว้ให้น้องๆใช้กันแล้วกันนะครับ ครับ part นี้ก็คงไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม